กินคุณน้องอะไรเด็ดมากเลย
โฟมอ่ะพี่
เราจะมาทดสอบอัดก้อนเศษใบไม้ จากต้นกระถินเทพานะ ใบกระถินเทพาเนาะ ใบจะประมาณนี้ปลูกแล้วมันก็หล่นลงพื้นร่วงหล่นเราก็เก็บมาจากพื้นแล้วก็ลองมาทดสอบบดอัดดู อันนี้มันจะเป็นใบเต็มๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องอัดโดยไม่ผ่านกระบวนการย่อยไม่ผ่านกระบวนการสับย่อยอะไรใดๆเพราะว่าใบไม้ค่อนข้างเปราะนะคะ นี่นะใบไม้มันเปราะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเอาใส่เครื่องอัดเลย ไม่จำเป็นต้องสับก่อน นี่เป็นลำต้นมันสำปะหลังเนาะ อันนี้ย่อยแล้วไอตัวนี้ก็เป็นต้นคล้ายๆแบบนี้ อ๋อ texture ประมาณนี้เนี่ยชัดเลยอันนี้ชัดเลย คือตัวลำต้นมันอะ
เป็นโฟม
ข้างนอกมันก็จะแข็งๆนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความ นิ่ม นิ่มอยู่ เวลาบดอัดบดย่อยมาแล้วเนี่ย มันก็จะหลากหลาย มีทั้งแข็งทั้งนิ่มผสมกันไป ตอนนี้เรากำลัง อัด เปลี่ยนเป็น ลำต้นมันสำปะหลัง 100% แล้วนะคะ เราก็จะฟีดเข้าช้าๆค่อยๆเอาของเข้าช้าๆ
อันนี้นะคะเป็น วัตถุดิบที่เศษมันสำปะหลัง ล้วนๆค่ะ จะได้วัตถุดิบประมาณนี้ มันสำปะหลังล้วนนะคะ กระถินเทพาอย่างเดียวนะคะ